ก็สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่อง Let's Go Story นะฮะ โอ้ยลิ้นพันกัน เอาใหม่ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่อง Let's Go Story นะฮะเฮียเป็นอะไรกับชื่อช่องตัวเองวะเนี่ย ก็เรามาทักทายกับ RXK Concorde นะฮะ ซึ่งเราได้สภาพเป็นซากมากับเครื่องพังนะครับ แกนเกียร์อะไรข้างในพังหมดเลย ไม่ใช่แกนเกียร์ เกียร์สับไอ้พูดไม่ถูกอ่ะ มันเป็นแกนเกียร์ที่สับเปลี่ยนเกียร์ มันหัก เดี๋ยวเราก็จะขึ้นภาพอะไรไว้ให้ดูนะ มันหักยังไง แล้วก็มีคลัตช์แผ่นคลัตช์ติดกันนะฮะ ซึ่งขัดไม่ได้ครับ ก็เลยต้องซื้อเปลี่ยนใหม่แผ่นคลัตช์แท้เนาะ แล้วก็เดินระบบไฟใหม่ แล้วก็ซื้อพวกของต่างๆมาใส่นะครับ เป็นของโดยรวมเป็นของมือสองก่อนนะครับ เราทำให้มันขี่ได้จัดสภาพไปก่อน แล้วค่อยมาจัดทำสีจัดสภาพใหม่อีกรอบนึง ให้เป็นรถวัยเก่านะครับ RXK ครับ ยุค 90 นะ ก็อย่ามาบอกกันว่าเราทำอะไรไปมากนะ อย่างแรกเลยคือเราเปลี่ยนโช้คนะครับ โช้คนี้ก็มีพี่ใจดีนะครับ ปล่อยมาให้ในราคาที่ถูกนะครับ แล้วก็ซื้อท่อมือสองมานะฮะ ท่อมือสอง พักเท้ามือสอง แล้วก็ขาตั้งนะครับ ขาตั้งมือสองนะครับ คาบูเอ็นโปนะครับ ข้างนอกเทียมนะ แต่ข้างในแท้นะ <laughs> ไม่รู้จะบอกไง ก็สายคันเร่งอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยสายคันเร่งอะไรพวกนี้ก็ของ RXS นะฮะ ซื้อมาใส่นะครับ แล้วก็พวกชุดไฟนะครับ ชุดไฟอะไรพวกเนี้ย ผมก็ไปซื้อมือสองมานะครับ 450 นะครับ คอย ซื้อคอยมานะฮะ แล้วก็ถังมือสองนะฮะ ซึ่งเอามาใช้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเป็นถังสร้างนะฮะ ที่มือหนึ่งนะ ราคา 1,700 ที่ยังไม่ได้ทำสีเอามาใส่แทนครับ ก็ถังนี้โดนมาอยู่ที่ 580 นะครับ ซึ่งเอามาใช้ก่อนได้ แล้วก็เบาะนะครับ เป็นเบาะกระดาน สั่งใน Shopee หรือร้านทั่วไปแล้วครับ ก็ราคามีตั้งแต่เรทอะไรรวมส่งแล้วมีตั้งแต่ 800 ถึง 1,200 นะ แต่ผมไปเจอร้านที่อยู่ใกล้ๆนะเน้นใกล้ร้านนี้ก็เจอมาอยู่ที่ 900 กว่าบาทนะครับ 980 ส่งมาถึงเรานะฮะ ก็เดี๋ยวพวกนี้ค่อยทำสีใหม่ แล้วก็ไปนะครับ วนไปอีกข้างหนึ่ง ส่วนแฮนด์จับอันนี้นะครับ ก็มีพี่ใจดีเหมือนเดิมนะครับ คือให้มา <laughs> เป็นแฮนด์ต่ำนะฮะ ไม่รู้เป็นแฮนด์ของอะไรนะครับ แล้วก็โดยรวมก็มีปลอกแฮนด์ สายเบรก สายคันเร่งใหม่นะครับ แล้วก็ประกับคันเร่งใหม่นะครับ แล้วก็ซื้อไฟหน้ามาใส่ หูช้างก็เหมือนเดิมนะครับ มีพี่ใจดีเอามาให้นะฮะ และส่วนอันนี้ก็จะเป็นของโซนิกนะฮะ ซึ่งยางเนี่ยเราใส่ยางนอกเราก็เปลี่ยนนะ แต่ โลเนี่ยเรายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนนะ อันนี้คือเป็นขอบ 18 นะฮะ ยางเป็นขอบ 18 ซึ่ง ถ้าเราเอาของโซนิกมาใส่เลยอ่ะ มันไม่ได้ครับ มันติดยางครับ มันขูด เราก็ได้โมทำขาตั้งขึ้นมานะครับ ให้มันสูงขึ้นนะ เพื่อที่ไม่ให้ยางมันโดนนะฮะ ก็โดยรวมใช้ได้เนาะ ก็มีอะไรอีก มีเปลี่ยนก๊อกน้ำมันนะครับ ก๊อกน้ำมันใหม่เนาะ แล้วก็ โซ่เป็นโซ่ของ DID นะครับ ซื้อมา 180 บาทนะครับ แล้วก็ คันเกียร์นี้ ซื้อมา 300 สำหรับคันเกียร์ 300 บาท แล้วก็หัวเทียน เปลี่ยนหัวเทียนใหม่ มันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สายเบรกหน้าเปลี่ยน มีอะไรอ่ะ โดยรวมเดี๋ยวเราก็ต้องไปซื้อไฟมาใส่นะครับ ต่อไฟแล้วก็ การตก อันนี้เรายังไม่ได้ใส่น็อตเลยบอก แล้วก็อันนี้กระปุกโอตาลุปนะฮะ ซึ่งตอนแรกมองถังมีเนียมนะครับ ไว้ใต้นี้ แต่ว่า ยังไม่ได้ซื้อนะ เลยใช้แบบนี้ไปก่อน นี่ก็ 90 บาท ต่อสายเข้านะครับ เดิน เข้าปั๊ม เข้าคาบู ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ รถ RXK นะครับ ก็ดูสภาพ โดยรวม เดี๋ยวสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็เปลี่ยนเป็นชุดหน้าของ Sonic ไม่ก็ JR นะครับ ใส่เป็นระบบดิสนะฮะ แล้วก็ล้อคงจะใส่เป็นล้อขอบ 18 เหมือนเดิมนะ ผมชอบยางที่มันเต็มๆนะครับ ก็เป็นขี่เที่ยวไม่ได้ขี่แรงนะฮะ ก็จะใส่ยางใหญ่ ก็จะประมาณนี้แล้วก็ไล่น็อตนะ อาจจะเห็นว่าน็อตมันหายไปด้วยฮะ ก็ประมาณนี้ ละครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสภาพโดยรวมของ RXK Concord ที่ผมได้เอาซากมาปั้นใหม่นะครับ ในเบื้องต้น ตอนนี้หมดเงินไปทั้งหมดประมาณ 7,800 นะ เพื่อนๆอาจจะมองว่ามันทำไมมันเยอะจัง หรือสายปั้นบางคนเขาก็จะว่า ถูก เพราะว่าคนปั้นเท่านั้นที่จะรู้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็แค่ทำให้ขี่ได้ดี ดีหมดแล้วครับ เหลือแค่จัดสภาพก็น่าจะใช้ได้ ทำดีๆทำสีก็น่าจะสวยแล้วนะครับ เปลี่ยนล้อวงล้อใหม่นะ เป็นมีเนียม เอาดุมไปพ่นสีอะไรใหม่ มันก็ น่าจะดีขึ้น ส่วนตอนนี้ก็เสียงดังนิดนึงนะว่ามีสิ่งก่อสร้างทำอยู่แถวนี้ อันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดแล้วครับเนี่ย ก็เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ ส่วนนี้ก็จะเป็น Y80 นะฮะ Y80 ตอนนี้มีปัญหาที่ว่าเครื่องสตาร์ทติดและขี่ระดับ ก็ยังไม่ได้เช็คนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ Y80 ก็เป็นรถที่เก่านะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งเหมาะมากสำหรับการที่เก็บสะสม ก็จะประมาณนี้เนาะสภาพ ทำดีๆก็สวยนะเนี่ย ประมาณนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาแนะนำตัว RXK Concorde ที่ผมได้ปั้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Let's Go Story ด้วยนะครับ ไว้ติดตามคลิปต่อไปนะครับ